รับฟังการกล่าวรายงาน แจ้งวัตถุประสงค์ในการจัดโครงการครั้งนี้เรียนเชิญครับ ใหญ่น้อย นายกเทศมนตรีตำบลสวนขันนายไพศาลเรืองเจริญในนามของตัวแทนเจ้าของโครงการ ดีเป็นอย่างยิ่งที่ท่านได้ให้เกียรติมาเป็น ประธานในพิธีในวันนี้ สืบเนื่องมาจากเทศบาลวัสดุ วัตถุดิบในพื้นที่ และรวมไปถึงการส่งเสริม แหล่งตลาดให้กับกลุ่มอาชีพนะครับ วันนี้ กลุ่มอาชีพ วิสาหกิจชุมชนกลุ่มสวนขันเกษตรยั่งยืนเป็นกลุ่มอาชีพหนึ่งที่เป็นที่รู้จักนะครับในระดับตำบลระดับอำเภอและระดับจังหวัดนะครับมี กลุ่มผลิตภัณฑ์อย่างเช่น ผ้าบาติกนะครับที่เป็นชื่อเสียงเป็นเอกลักษณ์ผ้าปาเต๊ะนะครับอาจจะเป็นผลิตภัณฑ์อีกผลิตภัณฑ์หนึ่งที่ เป็นเอกลักษณ์เป็น ของนะครับก็เป็นกลุ่มผู้สูงอายุสตรีเยาวชนก็จะได้รับความรู้ในการทำ เป็นผ้านะครับ อาจจะได้เป็นต่อยอดนะครับ ให้ รายได้ใช้เองหรือว่าจะต่อยอดให้เป็นอาชีพเล็ก
ครับเรียนคุณจุไรวรรณศรีพุทธ ครับประธานวิสาหกิจชุมชน ของสวนขันนะครับ ท่านปลัดสาชัยหนูเนียมนะครับ ปลัดเทศบาล ตำบลสวนขันของเรานะครับ แล้วก็ท่าน แม่บ้าน กลุ่มอาชีพ ทุกท่านนะครับแล้วก็ส่วนราชการ ทุกคน นะครับวันนี้นะครับก็ถือว่านายเปรียน้อยนายกเทศมนตรีเทศบาลตำบลสวนขันนะครับก็ ยินดี ต้อนรับ ทุกท่านนะครับที่มาทำนะครับก็จะเป็น เทศบาลที่จะส่งเสริม อาชีพให้กับกลุ่มแม่บ้าน ทุกสาขาอาชีพอยู่แล้วนะครับอันนี้ก็ถือว่าเป็นความตั้งใจของผมและก็ เทศบาลของเรานะครับที่จะดูแลแก้ปัญหา ให้ความช่วยเหลือให้การสนับสนุนในกลุ่มอาชีพต่างๆนะครับขอบคุณทุกท่านนะครับทั้งพนักงานเทศบาลประชาชนผู้มีเกียรติทุกท่าน และก็ท่านกลุ่มสตรี ทุกท่านนะครับที่ ช่วยกันขับเคลื่อนโครงการนี้ให้บรรลุเป้าหมาย ตามวัตถุประสงค์ที่วางไว้ นะครับก็บัดนี้ก็ได้เวลา อันเป็นมงคลและฤกษ์แล้วนะครับผมขอตั้งจิตอธิษฐานนะครับอาราธนาคุณพระศรีรัตนตรัยและสิ่งศักดิ์สิทธิ์ทั้งหลายในสากลโลก พระบรมธาตุจังหวัดนครศรีธรรมราชพระบารมีพระท่านคล้ายวาจาสิทธิ์นะครับจงดลบันดาลประทานพรให้ทุกท่านนะครับ จงประสบแต่ความสุขความเจริญความสมหวัง และก็ให้ทุกคนนะครับ มีสุขภาพที่แข็งแรง และก็ขอให้ รวยๆกันทุกคนนะครับขอให้มีความรักความสามัคคีกันขอขอบคุณครับสวัสดีครับ
ขอบคุณท่านนายกเป็นอย่างยิ่งครับเดี๋ยวเชิญท่านร่วมถ่าย
กันเพื่อสิ่งนั้นที่ยิ่งใหญ่จะเป็นได้ถ้าเราช่วยกัน แค่มีเธอ แค่มีฉัน ก็เท่านั้นฝันคงเป็นไป อย่างที่ใจอยากให้เป็น